ในหัวข้อนี้นะครับ เราเดี๋ยวเราจะมาเขียนงานตัวนี้กันนะครับ ก็จะมีในเรื่องของ การสร้างนะครับ สร้างในส่วนของงานเบสิกกันนะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวผมจะเอาวางไว้ด้านข้างเนาะแล้วก็ เอ่อ อันนี้อ๋อนี่ขยายนะครับขยายเป็นสอง สองหน้าต่าง เดี๋ยวขยับมานะครับแบบนี้ ทีนี้นะครับในการเขียนเนี่ยนะครับถ้าจะให้วางวิวแบบนี้เลยนะครับดังนั้นเราจะต้องเป็นคนกำหนดว่าเราจะเอาระนาบไหนอย่างเช่นตรงนี้นะครับเราเลือก ที่จะเขียนนะครับว่าเราจะใช้ระนาบไหนใช้ part นะครับ part ที่เป็นหน่วยอะไรก็ได้นะครับเป็นหน่วยมิลลิเมตรหน่วยนิ้วนะครับแต่ในนี้ตัวนี้เราจะใช้เป็นหน่วยมิลลิเมตรนะครับ เดี๋ยวเราจะเขียนกันแบบ แบบนี้นะครับ ก็คือเราเลือกระนาบนะครับจะมีระนาบ front นะครับ top แล้วก็ right plane นะครับถ้าให้ดูจากตรงนี้เราจะเห็นว่าตรงนี้เราจะเลือกเป็น right plane นะครับ เราก็เลือกเลยนะครับคลิก ที่ที่ตรงนี้หรือนะครับ พอเราคลิกตรงนี้นะครับหรือเรามาคลิกที่ sketch ตรงนี้ก็ได้ อ่ะแบบนี้ก็ได้เหมือนกันแต่ถ้าให้ไวนะครับเราคลิกตรงนี้แล้วเลือก sketch ตรงนี้เลย จากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะเขียนตัวที่เป็นวงกลมก่อนนะครับ diameter ตัว สี่สิบ ตัวนี้ เราก็เลือกเลยนะครับ ก่อนที่จะสร้างนะครับเราสร้างเส้น center line ขึ้นก่อนนะครับหนึ่งเส้น คลิกเลือก เลือกขึ้นมานะครับ คลิกขวานะครับเลือกคำสั่ง Smart Dimension นะครับคือตัวนี้ ปุ๊บนี่ให้ขนาด Dimension เลย ถ้าให้ดูจากตรงนี้ จะเป็น ห้าสิบห้า เนาะเราก็ใส่ไปที่ ห้าสิบห้า กด Enter นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็เขียนวงกลม คลิกนะครับคำสั่ง Circle ตรงนี้ สร้างขึ้นมาคลิกขวาเลือกคำสั่ง Smart Dimension นะครับคลิกเลือกตัวเลขที่ สี่สิบ นะครับ Enter ทีนี้เดี๋ยวเราจะเขียนนะครับตัวนี้แค่ข้างเดียวนะครับก็จากตัวเลข แปดสิบสอง ก็ ยี่สิบ นะครับ เราก็ใช้คำสั่งลายในการเขียนนะครับคลิกเอาเมาส์มาชี้ตรงนี้ปั๊บเนี่ย เขาก็จะ แตะเข้ามานะครับ คลิกเลือกวางนะครับคลิกวางคลิกวางนะครับ แล้วก็คลิกขวาเลือก select เป็นการออกจากคำสั่งนะครับจากนั้นนะครับเราสามารถที่จะกด S ที่คีย์บอร์ดเลือกคำสั่งตัวนี้ครับ ตัว Smart Dimension จากตรงนี้คลิกเลือกตรงนี้เลยนะครับ ยี่สิบ แล้วก็ตัวนี้ เอ่อ <coughs> มันเป็นตัวเลข แปดสิบห้า เนาะ ตัวเลขครึ่งหนึ่งนะครับ ผมทำแบบนี้ดีกว่านะครับ คือคลิกตรงนี้แล้วก็เลือกคลิกตรงนี้ และเลื่อนมาฝั่งนี้นะครับ ฝั่งตรงข้ามเส้น center line ตัวนี้นะครับ ก็จะได้ตัวเลขคูณสองนะครับ แล้วก็ใส่เลข แปดสิบห้า แบบนี้ จากนั้นนะครับเรามาใช้คำสั่ง mirror entity นะครับ ใช้คำสั่ง mirror entity คือตัว A ตัว entity to mirror นี่คือเลือกเส้นที่จะเอาไปนะครับ เราก็เลือก สาม เส้น แล้วก็เลือกนะครับ about นะครับ mirror about ก็คือตัวนี้ เป็นเส้นที่จะให้เขาสะท้อนข้ามไปนะครับ จากนั้นกดโอเค เราก็จะได้ตามนี้แหละนะครับ จากนั้นใช้คำสั่งในส่วนของ trim นะครับ ลากผ่านตัดนะครับ ลากผ่านตัด เราจะทำการตัดตัวนี้นะครับ กดโอเคนะครับ จากนั้นนะครับให้ไปที่แท็บ Feature เลยนะครับ เลือกคำสั่ง Extrude Boss Base สิบ มิลเป็นค่า default ของเขา ก็คือตัวนี้ สิบ มิลนะครับ เราก็กดโอเค แล้วก็ได้ตามนี้ จากนั้นนะถัดมานะครับ เราก็จะทำการเขียนนะครับ ตัวนี้แล้วล่ะนะครับ คือปีกตัวนี้ขึ้นมานะครับ คือตัวนี้คือ สิบสอง ก็เลือกผิวนะครับ เลือกสเก็ต เลือกคำสั่งสร้างสี่เหลี่ยมนะครับ ให้ล็อกกับจุดปลายตัวตัวมุมตัวนี้นะครับ แล้วลากมา วาง คลิกขวาเลือกคำสั่ง Smart Dimension นะครับ คลิกนะครับ สิบสอง ตามนี้นะครับ จากนั้นก็ทำการนะครับ extrude นะครับ กดให้เป็น ไอ เอส โอ หน่อยนะครับ กด Space Bar นะนะครับ Space Bar นะก็จะเป็น ไอ เอส โอ แบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็มาที่แท็บของ Feature เลือก Extrude Boss Base นะครับ ตัวนี้คือรวมทั้งหมด สี่สิบแปด นะครับ จาก สิบ เนาะ อ่ะ เราก็ใส่ไปที่ สามสิบแปด นะครับ อ่า นี่ครับ เพราะรวมไปอีก สิบ ก็ สี่สิบแปด กดโอเค แล้วก็ใช้คำสั่ง fillet นะครับ ทำการ fillet ขอบนี้นะครับ เป็น สิบห้า นะ นะ แล้วก็ใส่ สิบห้า กด enter นิดนึง นี่ ตัวนี้กับตัวนี้ ตัวนี้มันไม่โชว์นะครับ ว่าเรา fillet ยังไง อย่าลืมเลือกไปที่ full fillet นะครับ จากนั้นเรากดโอเค วิว ฉากนะครับ ฉากข้างหลังตัวนี้ เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้นะครับ พวกเกี่ยวกับพื้นแสงพื้นเงาอะไรพวกนี้เปลี่ยนได้นะครับ หรือตัวที่เป็น background นะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนได้ ผมเปลี่ยนเป็นแบบ background เป็นแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะได้เห็นชัดๆขึ้นนะครับ ทีนี้ถัดมานะครับ เราจะทำการสร้างนะครับในส่วนของวงกลมตัวนี้ขึ้นนะครับ ก็คือจุดนี้บริเวณนี้นะครับ diameter ที่เราจะสร้างนั่นคือ สี่สิบ อยู่แล้วนะครับ เราสเก็ตนะครับ เลือกผิวสเก็ตตรงนี้ นะครับในเลือกผิวแล้วเลือกสเก็ตตรงนี้ เลือกคำสั่งนะครับสร้าง วงกลม นะครับ ก็คือตัวนี้ เอาเมาส์มาชี้ที่ที่ขอบของเส้นวงกลมเพื่อให้เขาแสดงผล จุด center ของวงกลมนะครับ เราเอาเมาส์มาคลิกนะครับเลือก ทีนี้นะครับคลิกขวาเลือก select นะครับเป็นการออกจากคำสั่งนะครับ แล้วเรามาทำการให้นะครับวงกลมตัวนี้ล็อกกับขอบตัวนี้นะครับ โดยใช้ relation เข้ามาช่วยนะครับ คลิกไปที่ add relation คลิกวงกลม คลิกที่อ่าโทษทีคลิก ขอบนะครับ ถ้าเราคลิกคลิกไปแล้วนะครับ ถ้าเราต้องการยกเลิกคลิกซ้ำนะครับ เป็นการยกเลิกนะครับอ่านี่เลือกนะครับ บอกว่าเป็นตัวนี้นะครับ อ่า จากนั้นเราก็กดโอเคนะครับ แล้วก็เลือกคำสั่ง extrude extrude ตัวนี้ ก็ เป็นขนาดความยาว สามสิบ เนาะก็ ยี่สิบ นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันมันมา สิบ อยู่แล้วนะครับ กด ยี่สิบ จากนั้น เราก็จะทำการใส่ครีบนะครับ คือตัว lip ตัวนี้คือตัวนี้เองนะครับ เราก็เลือกระนาบนะครับ ดูจากระนาบก็คือเป็น front นะครับ ดูจากตรงนี้นะ front แล้วก็ ใช้นะครับ คำสั่ง สร้างลายล็อก ให้ล็อก นะครับอ่ะให้ยืดตรงนี้ดีกว่านะครับแบบนี้ แล้วเลื่อนลงมานะครับ ให้ดูตรงนี้อ่านเลื่อนตรงนี้ครับ ตัวนี้เลยเส้นเนาะลากสามารถ move ได้นะ จะเป็นแบบนี้ จากนั้นนะครับตัวเลขตัวนี้ห่างมีระยะห่างคือ ยี่สิบห้า นะครับ ในการใช้งานนะครับ เรา ให้ขนาดก่อน นะครับ โดยการใช้คำสั่ง Smart Dimension คืออยู่ตรงนี้นะครับ Smart Dimension เราบอกว่าตัวนี้ ลากเหลือ ยี่สิบห้า นะครับ ใส่ไป ยี่สิบห้าปั๊บ จากนั้นนะครับ point นี้ นะครับ กับจุดนี้ให้มีความสัมพันธ์นะครับ เราก็จะทำการกำหนดความสัมพันธ์กันนะครับ โดยการ add relation บอกว่า point นี้กับจุดนี้นะครับ มีความสัมพันธ์เป็นแบบ coincident นะครับ เราก็เลือกโอเค แบบนี้ก็ได้นะครับ จากนั้นนะครับ ใส่ส่วนสูงหน่อยนะครับ เพื่อตัวเลขที่จะได้แบบแบบ อันนี้ทั้งหมดนะครับ ก็ประมาณ ยี่สิบแล้วกันนะ ให้มันเลยขึ้นไปนิดนึงนะครับ แล้วก็มาที่ในส่วนของฟีเจอร์มาเลือกที่ extrude นะครับ เลือกเป็นแบบนะครับ ลักษณะเป็นแบบออกทั้งสองด้าน ก็คือ mid plane นะครับ แปด มิล กด enter เราก็จะได้แบบนี้ ถัดมานะครับ ถัดมา ถ้าหากเราดูตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ มันจะมีตัว เกินเกินมานิดนึงเนาะ อ่า เดี๋ยวครับ เดี๋ยวเราจะมีสุดในตอนท้ายเราเดี๋ยวเราจะทำทริคให้ดูอีกแบบหนึ่งนะครับ ถัดมานะครับ เราจะเจาะรูตรงนี้นะครับคำสั่งที่จะเจาะนะครับก็คือ hole นะครับ hole wizard เป็น standard ในการเจาะนะครับ เราเลือกจะ type ไหน เราเลือกเป็นแบบเจาะนะครับ เลือกเป็นหน่วยเป็นแบบ ANSI metric นะครับ คือเป็นหน่วยมิลลิเมตรนะครับ แล้วเลือกเป็นแบบ drill size และเลือกเป็นแบบ อ่าแล้วเลือกขนาดนะครับรูเท่าไหร่ อันนี้ ในตรงนี้นะครับก็คือเราจะใส่ไปที่ ยี่สิบ เลือกบอกว่าเจาะเจาะแบบทะลุนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ near side counter sink เนี่ยคือจะให้ chamfer ขอบไหมนะครับ เราไม่ไม่ต้องการก็ติ๊กออกนะครับ จากนั้นให้เลือกมาที่ position ก็คือตำแหน่งที่เราจะเจาะ ก็คือตรงนี้นะครับ แต่ทีเนี้ยแต่ทีเนี้ย เราเอาเมาส์มาชี้ที่ขอบนะครับ เขาจะสร้างจุด center ให้นะครับ ตัวนี้คือจุดที่จะเจาะวางนี้ปุ๊บนะหมุน กดโอเค นะครับ เขาก็จะเจาะให้ auto เลย เจาะแบบทะลุเลยนะครับ โดยมีคำสั่งตัวนี้ให้ ถัดมานะครับ เราจะเจาะตรงนี้นะครับ เป็นเป็นรัศมีที่ สิบสอง นะครับ เหมือนเดิมนะครับ hole wizard เลือกคำสั่งนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้step เดิมนะครับ drill size ก็เป็น สิบสอง แค่นี้เองนะครับ ก็เลื่อนมาที่ สิบสอง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ จากนั้นนะครับ เราก็มาที่ส่วนของ position เลือกผิวที่เราจะเจาะครับ เอามาชี้ที่ขอบนะครับ ให้เขาสร้าง reference จุด center ของ ศูนย์กลางของวงกลมมานะครับ แล้วก็เลือกปั๊บ นะครับ แบบนี้ นะครับ กดโอเค เท่านี้เองนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปออก drawing กัน เราก็ เซฟก่อนนะครับ ในที่นี้ผมจะเซฟไว้ที่ desktop นะครับ ก็จะเป็นชื่ออตามเอกสารเนาะ โมเดลห้านะครับ อันนี้ก็ใส่ ทีนี้เดี๋ยวเราจะออก drawing กันนะครับ ก็คือ เราจะวางวิวตามนี้เลยนะ นะครับ วางวิวตามนี้เลย ก็ ให้ไปที่ new นะครับ เลือก new เอกสารขึ้นมานะครับ เป็น drawing ที่เรา template นะครับ ที่เราต้องการใส่นะครับ แบบนี้ นะครับ ทีนี้ถ้าเราจะใส่จากตรงนี้เลยก็ได้นะครับ เราก็คลิก next เลย แบบนี้นะครับ ซึ่งเราจะมีวิวเขาจะมีวิวให้เราเลือกนะครับ ว่าเราจะใช้วิวไหนในการวางนะครับ สามารถที่จะกดเลือกกด preview นะครับเนี่ยเมาส์มาชี้ปุ๊บเงี้ยเขาจะกด preview ให้ เราเลือกเลยนะครับ เป็นวิวไหน นะครับนี่ เราก็เลือกเป็นแบบวิวนี้นะครับวาง ซึ่ง สเกลนะครับ เราสามารถที่จะเลือกตรงนี้ได้นะครับ ถ้าเป็น use sheet scale เนี่ยคือคือ เขาจะเปลี่ยนนะครับไปตามสเกลตัวนี้ให้นะครับหนึ่งส่วนสองเนี่ยเขาจะ auto ให้ แต่ในที่นี้เราต้องการที่จะเลือกเองนะครับ ก็ปรับเปลี่ยนเป็นสเกลหนึ่งต่อหนึ่งแบบนี้ก็ได้นะครับหรือว่าเราตัวนี้เราเสียใส่สเกลหนึ่งต่อหนึ่งใส่ตรงนี้นะ อย่างเงี้ย ก็ได้นะครับ แต่ดังนั้นนะครับผมแนะนำตรงนี้นะครับให้เป็น use sheet scale นะครับ คลิกวาง นะครับ ให้กดโอเคก่อนนะครับ ให้กดโอเคก่อน ทีนี้อีกที่หนึ่งที่ ผมจะแนะนำก็คือ เรามาแท็บตรงนี้นะครับ เป็น view palette ตรงนี้นะครับ ให้คลิกตรงนี้นะครับ เลือกโมเดลห้า เลือกกด refresh หนึ่งที เขาก็จะฉายวิวนะครับ วิวต่างๆให้ ดังนั้นนะครับ เราก็สามารถที่จะทำการดึงนะครับ ในส่วนของวิวพวกนี้มาใช้งานได้ เช่นกันนะครับ อย่างเช่นตรงนี้เราบอกว่าต้องการเอาวิวนี้มาใช้ เราก็ลากเลย ลากมาวาง นี่นะครับ เราก็จะได้แบบนี้ หรือนะครับเราจะใช้ในส่วนของตัว Project View นะครับ เราก็มาแท็บตัวนี้ นะครับ ตัวนี้นะครับ Project View ก็คือเราคลิกที่ View ปุ๊บเนี่ยเขาจะสร้าง View ให้เรานะครับ เรา คลิกวางแบบนี้เลยก็ได้นะครับอ่าเนี่ยเราได้ View แบบนี้แล้ว สามารถที่จะ move นะครับ move ลงมาข้างล่าง เพื่อที่จะให้วาง View แบบนี้เนาะอ่าผมก็เลยจะต้องทำแบบนี้นะครับ แต่จริงๆแต่จริงๆเนี่ยนะครับ ถ้าเรา ใช้ View นะครับ อย่างเช่นตัวเนี้ยมาวาง นะครับ เขาจะมี Auto Auto View ให้นะครับ วางแบบนี้หรือวางแบบนี้ นะครับ เป็น Auto View นะ เนี่ยเราเราสามารถจะวางแบบนี้ก็ได้นะครับนี่จะวางแบบนี้ก็ได้ หรือจะลบทิ้งแบบ แบบที่เราต้องการนะครับ เราต้องการลบทิ้งนะครับ ก็กดเลือกกด delete นะครับ คลิกกด delete นะครับ คือการกดปุ่ม delete เนี่ยสามารถกดปุ่ม delete ในคีย์บอร์ด หรือคลิกขวาเลือก delete จากตรงนี้เลยก็ได้นะครับ แต่ในที่นี้ผมจะวางวิวให้เหมือนนะครับ ให้เหมือนกับที่นี่ ซึ่ง ในส่วนตรงนี้ที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ บอกว่าต้องการ ที่เป็นหนึ่งส่วนสอง เราสามารถจะเปลี่ยนสเกลได้นะครับ อันเนี้ย หนึ่งตำแหน่งเป็นหน่วย เรากำหนดเป็นหน่วยนี้นะครับ หรือเราเปลี่ยนสเกลเป็นแบบนี้ ก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ มันก็ได้ละนะครับ เราก็ลากวางมา ลากวาง อย่างนี้ก็ได้ นะครับ เรามาเปลี่ยนเอา สเกลตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ทีนี้ <coughs> ส่วนตัวนี้เราอยากจะทำ เป็นเฉดสีนะครับ แบบนี้ ก็คลิกที่วิวนะครับ มาตรงนี้ครับ เปลี่ยนเฉดเป็นแบบนี้เลย และทีนี้เราเราอยากจะตัดนะครับ วิวแบบนี้นะครับ ก็จะทำการตัด section view นะครับ ก็ ไปที่ตัวคำสั่ง section view คลิกนะครับ เอาเมาส์มาชี้ ตรงนี้นะครับ จะมีรูปแบบ จะมีรูปแบบในส่วนของการ ที่จะตัดนะครับ เราก็เอาเมาส์มาคลิกที่จุด center ของวงกลมนะครับ กดโอเคเลยนะครับ มีรูปแบบหลาย ๆ อย่างให้เราเลือก กดนะครับ ลากมานะครับ ลากมาวางแบบนี้ ซึ่งอันนี้นะครับเราสามารถที่จะทำการเลือก flip ได้นะครับ แบบนี้ก็ได้ อยู่ที่เราต้องการนะครับ จากนั้นเราก็กดโอเค พอได้แบบนี้เสร็จนะครับ ก็เป็นการให้ขนาด dimension นะครับ ก็ annotation นะครับ smart dimension แบบนี้นะครับ เราก็ให้ขนาดเลย จากตัวนี้กับตัวนี้นะครับ มีระยะห่างเราก็ใส่นะครับ จากจากขอบตัวนี้กับขอบตัวนี้ เราก็ใส่เข้าไปนะครับ จากขอบตัวนี้ กับขอบวงกลมนี้เลยนะครับ เขาจะใส่ center ให้ เราก็วางแบบนี้เลยนะครับ ง่ายๆนะครับ ก็ใส่ R หน่อยตัวนี้ ก็อันนี้ก็จะเป็นการให้ขนาด dimension นะครับ เราก็จะให้แบบนี้เลยนะครับ เราก็ให้แบบ manual นะครับเป็นแบบนี้ ระยะห่างตัวนี้กับตัวนี้ ทีนี้ถ้าหากว่าเราต้องการจะ move ตัวนี้ขึ้นไปหน่อยนะครับ ก็ออกจากคำสั่งก่อนนะครับ คลิกขวาเลือก select ก่อนนะครับ แล้วก็คลิกนะครับที่ขอบลากขึ้นไปนิดนึงนะครับ เป็นการขยายพื้นที่นะครับ แล้วก็ใช้คำสั่งในส่วนของการให้ขนาดใหม่นะครับ เช่นตัวนี้เราก็คลิกขวาตรงนี้ก็ได้นะครับ เราจะใช้คำสั่งตัว Smart Dimension ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ๋อนะครับ โทษทีนะครับ กด S ที่คีย์บอร์ดก็ได้นะครับตัวนี้ เราบอกว่าตัวเนี้ยเราก็ให้ขนาด dimension ก็ ก็จะให้แบบนี้อ่ะแบบนี้นะครับ แล้วก็ปรับลูกศรเข้าไปข้างในนะครับคลิกที่ว่าหนึ่งทีนะครับ ลากมาให้มัน snap กัน ตัวนี้ตัวเลขรวมนะครับ แล้วก็ตัวเลขที่เป็นตัวนี้ แล้วก็การให้นะครับขนาดรูเจาะตัวนี้นะครับ เราจะให้รูชนิดของรูเจาะด้วยคำสั่ง hole call out นะครับ ก็คือเป็นคำสั่งที่เขาจะดึงคุณสมบัตินะครับอ่าโทษทีคลิกผิดนะครับ hole call out คุณคุณสมบัติตัวที่เราสั่งเจาะเข้าไปนะครับ แบบนี้เขาจะบอกเลยว่าที่เราเจาะไปเนี่ยคือรูยี่สิบ through all นะครับ ก็ทีนี้เราก็มาคลิกตรงนี้เหมือนกันนะครับเขาก็จะบอกเลยว่าตัวนี้มีจำนวนสองนะเนี่ยที่เราสองเนี่ยแล้วก็สิบสองแล้ว true all นะครับ จากนั้นเราก็ให้ขนาดในฝั่งนี้นะครับ Smart Dimension เหมือนกัน เราก็ให้เลยนะครับตัวนี้ ขึ้นมาก็สามสิบ นะครับ จาก จุดนี้อ้าวเราจะให้ตัวนี้ทำไงนะครับอ่าตัวนี้แล้วเราเอาตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ จุดนี้ถึงจุดนี้ นะครับนี้เราก็ได้แล้วนะครับตัวเลข เราเราต้องการให้ขนาดนะครับให้ให้ตัวนี้คือตัวเลขห้าสิบห้าก็คือเราจะต้องใช้ตัว center line ตัวนี้นะครับ คลิก เลือกนะครับ คลิกขอบข้างบน กับขอบข้างล่างนะครับเขาจะสร้างเส้นตัวนี้ให้แล้วก็กดโอเค เขาจะสร้างเส้นเส้น center line ให้แล้วก็ใช้คำสั่ง smart dimension นะครับบอกว่าตัวนี้ครับตัวนี้ มีระยะห่างเท่าไหร่ นะครับนี่ก็ได้ละนะครับ ทีนี้ อันนี้เสร็จแล้วนะครับทีนี้เรามาดูตรงนี้ ถ้าหากว่าเราอยากจะเปิดนะครับเปิดตัวตัวชิ้นงานก็สามารถคลิกแล้วก็ Open จากตรงนี้ได้ เรามาดูตรงนี้นะครับเกิดว่าเราอยากจะให้ตัว นี้แนบ ให้ชิดขอบนี้พอดีนะครับวิธีทำก็คือ หนึ่งละนะครับผม เราจะยกเลิกการใช้ตัวนี้ก่อนนะครับผมก็กดเลือก Suppress ไป นะครับ จากนั้น มีหนึ่งวิธีก็คือผมเลือกสเก็ตผิวตรงนี้ แล้วก็สร้างในส่วนของสี่เหลี่ยม ขึ้นมานะครับ ออกมาก็ ตัวเลขเดิมนะครับก็ยี่สิบห้านะครับผมก็ใส่ไปที่ยี่สิบห้าเหมือนกันนะครับ และกำหนด relation นะครับก็เราจะใช้ตัวนี้ดีกว่านะครับล็อก นะครับล็อก ล็อก center นะครับให้อยู่เขาอยู่ center คลิกนะครับล็อกว่าให้ ขนาดเส้นนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับมี reference กับขอบนี้ แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ ดึงมานะครับ แล้วก็ให้ขนาด dimension บอกว่าตัวนี้คือแปด enter อืมแบบนี้นะครับกดโอเค เราได้สเก็ตขึ้นมาหนึ่งเส้น เรามาใช้ตัวนี้ครับคำสั่ง split line นะครับเราจะทำการ split ที่ผิว นะครับคือ split Split Project นะครับ ก็คือเลือกเป็นโปรเจกต์นะ เคลียร์ก่อนนะครับ คลิกก่อนเคลียร์ก่อน แล้วเลือกสเก็ตตัวนี้นะครับ แล้วก็เลือกผิวข้างล่าง นะครับ ตัวนี้คือเลือกสเก็ตและเลือกผิวกดนะครับเป็นโปรเจกต์ เขาจะสร้างจากตรงนี้ให้ ทีนี้เราจะโปรเจกต์ขึ้นข้างบนเหมือนกันนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เราจะใช้ตัวนี้นะครับมาการโปรเจกต์ เราเลือกก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็มาตัวนี้ เลือก split แล้วเลือกผิว นะครับตัวนี้ตัวนี้เลือกสเก็ตแล้วเลือกผิว แล้วเราก็กด โอเคนะครับนี่ เขา มีข้างบนนะครับ ผิวเกินข้างบน เราสามารถลบได้นะครับ โดยการคลิกที่ผิว อันนี้จะอยู่ในในในคอร์ส Advanced Part นะครับ อันนี้ก็จะมี จะมีสอนตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้ ผมจะทำการกดนะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้นะครับ เราจะลบพื้นผิวตัวนี้คือกด delete จะเลือกเป็น delete and patch นะครับ กดปุ๊บ ผิวตัวนี้ก็จะถูกลบไป เราก็จะได้ตามนี้ละนะครับ ถัดมานะครับคำสั่งที่ใช้นะครับก็คือคำสั่ง loft คำสั่ง loft เนี่ยเราเลือกพื้นผิวเลยนะครับ พื้นผิวนี้กับพื้นผิวนี้ ปึ๊บ เห็นไหมสองผิว เราก็จะได้ตัวขอบนะครับ ชิ้นงานเข้าขอบพอดีเลย เป๊ะนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคเนาะ เวลาเอาไปใช้งานนะครับ อาจจะมี ช่วย ให้เราทำงานง่ายขึ้นนะครับ โอเค แล้วพบกันในคลิปถัดไปนะครับ